หลายคนกลัวการมีจุดจบที่ล้มเหลว กลัวว่าชีวิตจะไม่ประสบความสำเร็จ คุณอย่าได้สร้างสมการนี้ขึ้นมาให้กับตัวคุณเอง สมการแห่งความล้มเหลว สมการนี้ง่ายมาก ง่ายจนกระทั่งใครๆก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้โดยไม่รู้ตัว ผมจะแสดงให้ดู สมการนี้เริ่มต้นด้วยเราทุกคนมีเวลาที่เท่ากัน บวกด้วยตัวแปรที่สำคัญ อย่างเช่น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยเริ่ม และเดี๋ยวค่อยลด ยิ่งคุณเพิ่มคำว่าเดี๋ยวให้กับชีวิตคุณมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะจมอยู่ในความล้มเหลวมากขึ้นเท่านั้น เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ละคนใช้เวลาอยู่กับความล้มเหลวไม่เท่ากันหรอกนะ คุณใช้คำว่าเดี๋ยว มากเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่ตอนนี้ขอให้ผมได้เพิ่มคำว่าเดี๋ยวให้กับคุณอีกครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้นนะปิดคลิปแล้วเริ่มต้นทำเดี๋ยวนี้